สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยคิดไทยทำนะคะ พบกันเป็นประจำเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้นะคะ หลาย ๆ พื้นที่ก็กำลังเผชิญหน้ากับภัยน้ำท่วมอยู่ค่ะ ซึ่งรายการไทยคิดไทยทำและ Media News Channel ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ที่ประสบภัยในทุกพื้นที่นะคะ และสำหรับรายการไทยคิดไทยทำในสัปดาห์นี้ เราก็มีวิธีแล้วก็เทคนิคดีๆ มาฝากคุณผู้ชม เพราะว่าในสภาวะแบบนี้นะคะ หลายคนต้องเผชิญกับวิกฤตจากอุทกภัย ซึ่งในหลายพื้นที่ก็อาจจะประสบกับน้ำท่วมไปแล้ว และอีกหลายพื้นที่นะคะ น้ำก็กำลังใกล้เข้ามา ซึ่งทรัพย์สินของคุณผู้ชมที่เป็นกังวลกันมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะคะ แน่นอนว่าก็คือรถยนต์อย่างแน่นอน ซึ่งรายการไทยคิดไทยทำของเราในวันนี้นะคะ ก็มีวิธีการดีๆ ในการดูแลรถยนต์ของคุณผู้ชมมาฝากในช่วงที่น้ำท่วมแบบนี้ค่ะ และถึงขณะนี้ค่ะภัยจากน้ำท่วมก็ได้แผ่กระจายขยายวงกว้างออกไปในพื้นที่ต่างๆ มากยิ่งขึ้นแล้ว และก็สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนแล้วก็ทรัพย์สินของพี่น้องเป็นอย่างมาก และเจ้ายานพาหนะอย่างรถยนต์คันเก่งของเรานั้นนะคะ ถ้าหากว่าไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ทันแล้วแล้วก็สภาพรถที่จมน้ำต้องนอนแช่น้ำอยู่แบบนั้นนะคะ คงจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากทีเดียวค่ะ และเมื่อน้ำลดลงแล้วนะคะ เรื่องของรถก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นปัญหาต่อไปว่าจะนำกลับมาใช้ดังเดิมได้อย่างไร และวันนี้นะคะ รายการไทยคิดไทยทำค่ะ ได้รับเกียรติจากอาจารย์มนัสดาวมณี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารด้านเทคนิค บริษัทโตโยต้ามอเตอร์สประเทศไทยจำกัดค่ะ ที่จะมาแนะนำเทคนิคการดูแลรถยนต์ในช่วงน้ำท่วมกับคุณผู้ชมกันนะคะ ซึ่งเทคนิคแรกนี้นะคะ ให้คุณผู้ชมนำไปใช้ค่ะ ในกรณีที่ถ้าหากว่าเราต้องขับรถฝ่าน้ำท่วมไป แล้วก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงน้ำได้นะคะ ควรจะปฏิบัติเช่นไร
อันดับแรกง่ายๆนะครับคือเราต้องคาดการณ์ว่าข้างหน้านี่ระดับน้ำลึกขนาดไหน ซึ่งตัวนี้เป็นเรื่องที่ยาก แต่ถ้าเราใช้เส้นของเราง่ายๆ คือดูรถที่วิ่งมา หรือดูจากฟุตบาท หรือดูจากป้ายข้างทาง อาจจะไม่ตัวชี้บ่งนะครับอย่างเช่นรถที่วิ่งมาเนี่ยระดับน้ำอยู่ครึ่งล้อ เราก็รู้ว่ารถของเราเนี่ย ไหวหรือไม่ไหว อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องประเมินจากตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าน้ำลึกมากนะครับ เกินระดับครึ่งล้อหรือท่วมล้อนะครับ ครึ่งล้อขึ้นไปถึงท่วมล้อเนี่ยผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษ นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำอาจจะเข้าเครื่องยนต์ได้ นะครับมีสองทาง ทางแรกก็คือทางด้านท่อไอดี นะครับเพราะเวลาวิ่งไปเนี่ยรถที่วิ่งสวนมาเนี่ยมันจะมีคลื่น นะครับคลื่นจะปะทะนะครับกับรถของเราเนี่ย นะครับท่อไอดีจะอยู่ใต้น้ำในช่วงนั้นนะครับก็จะดูดน้ำเข้ามาในห้องเครื่องยนต์ได้ จะเกิดความเสียหายก็คือก้านสูบนี่คือนิ้วผมที่ว่าเป็นก้านสูบนะครับอัดอัดน้ำปกติอัดอากาศมันก็โอเคนะครับถ้าอัดน้ำนี่ก้านสูบก็จะคด คดเกิดความเสียหายนะครับถ้าเจออย่างนั้นเกิดขึ้นมาถ้าเลี่ยงไม่ได้นะครับเครื่องยนต์จะมีอาการ สะบัดทันที นะครับอย่าไปเร่งเครื่องนะครับ บางคนคิดว่าน้ำเข้าเครื่องเร่งเครื่องเพื่อไล่น้ำ ก้านสูบนะฮะ คดมากขึ้นแล้วก็ขาดได้ นะวิธีสังเกตง่ายๆก็คือ <coughs> ใช้ความรู้สึก <coughs> จับที่พวงมาลัย เครื่องมันจะสั่นผิดปกติหรือดูที่ไหนครับ คันเกียร์ นั่นแสดงว่า ผิดปกติแล้วนะครับอย่าฝืนขับต่อที่สำคัญคือเราควรจะต้องเลี้ยงคันเร่งให้คงที่ อย่าขับเร็ว นะครับสม่ำเสมอนะครับเพื่อไม่ให้เกิดคลื่น ของน้ำหรือวิ่งชนน้ำกับรถที่มาข้างหน้า นะครับ ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือน้ำที่จะเข้าไปในเครื่องยนต์เข้าด้านทางที่สองคือทางด้านท้ายรถทางท่อไอเสีย เพราะท่อไอเสียเวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับมันจะมีไอเสียมีแรงดันออกไปทางท่อไอเสีย เมื่อไรก็ตามถ้าเราถอนคันเร่ง นะครับท่อไอเสียมันจะดูดน้ำเข้ามา ทุกครั้งที่ถอนคันเร่ง ดังนั้นถ้าถอนคันเร่งหลายๆครั้งเนี่ยน้ำก็จะไปฮะ วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาในสุดก็เข้าทางด้าน ช่องไอเสียวาล์วไอเสียเหมือนกันครับก้านสูบก็จะ คดได้เหมือนกัน นะครับดังนั้นวิธีการหลีกเลี่ยงคือพยายามเร่งคันเร่งให้คงที่ อย่าเร่งแล้วก็ปล่อย เร่งแล้วก็ปล่อยเลี้ยงคันเร่งคงที่เอาไว้ใช้เกียร์ต่ำคลานไป อันนี้วิธีการเลี่ยงได้ดีที่สุด สิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังนะครับทุกครั้งที่ขึ้นจากน้ำเนี่ย จะต้องตรวจสอบเบรกทันทีนะครับต้อง ต้องมีการไล่ความไล่น้ำออกจากผ้าเบรกทั้งสี่ล้อ โดยการเหยียบ โดยการเหยียบเบรก นะครับเบาๆนะครับเพื่อไล่น้ำออกไปนะครับเพราะในการเหยียบเบรกครั้งแรกที่ขึ้นจากน้ำมาเนี่ยเบรกจะเบรกไม่ค่อยอยู่ นะครับมิฉะนั้นถ้าเราไม่เตรียมพร้อมไว้นะครับ จะไปชนท้ายรถคันอื่นได้ในกรณีที่เราเบรกฉุกเฉินนะครับต้องไล่เบรกออกจาก ไล่น้ำออกจากผ้าเบรกทั้งสี่ล้อแตะเบาๆ แล้วก็ต้องระวังให้ดีนะครับบางทีเราอาจจะดึงซ้ายดึงขวาได้ นะครับต้องดูว่าซ้ายขวาเรามีรถมาด้วยหรือเปล่านะครับสิ่งสำคัญก็คืออย่าใช้ความเร็วใช้ความเร็วช้าๆสักห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว ล้างเบรกโดยการแตะเบาๆครับ ถ้าขับรถลุยน้ำนะครับถ้าเราประเมินว่าน้ำลึกถึงระดับ ถึงมิดล้อนะครับหรือครึ่งล้อมาเนี่ยควรจะปิดแอร์ทันที นะครับเพื่อไม่ให้สายพานนั้นทำงานหนักเกินไป เนื่องจากสายพานที่ขับเคลื่อนนะครับมันจะสายพานของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะขับคอมเพรสเซอร์แอร์ไดชาร์จด้วย นะครับในช่วงนั้นควรจะปิดแอร์ไปเลยเกจวัดความร้อนนี่ควรดูไว้ตลอดเวลานะครับ เกจวัดความร้อนนะฮะตัวนี้ ในรถบางรุ่นเนี่ย พัด ระบบระบายความร้อนเนี่ยจะใช้มอเตอร์ เป็นพัดลมใช้มอเตอร์แต่รถคันนี้ก็คือใช้สายพานขับ นะครับถ้ารถเก๋งทั่วไปจะจะใช้มอเตอร์ขับตัวพัดลมระบายความร้อนเนี่ยบางทีเนี่ย น้ำ จะท่วมถึงระดับ ใบพัด นะครับตัวมอเตอร์มันจะหมุนไม่ไหวในที่สุด ก็คือทำให้อะไรฮะ ฟิวส์ขาด ฟิวส์ระบบระบายความร้อนของมอเตอร์เกิดการขาดมอเตอร์ไม่ทำงานแล้วเราขืนวิ่งต่อไปเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะเป็นฮะ overheat หรือร้อนจัด ถ้าเข็มความร้อนพุ่งขึ้นมานะครับแสดงว่ามอเตอร์หรือระบบระบายความร้อนเสียหายไปแล้ว นะครับถ้าขืนขับต่อไปก็คือ เครื่องยนต์จะร้อนจัดแล้วก็ฝาสูบโกงนะครับเกิดความเสียหายได้อันนี้ต้องระวัง จุดนี้สำคัญนะครับเรื่องสละรถเนี่ย คือถ้ารถจมน้ำนะครับ มันมีมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถ ทำให้เราไม่สามารถออกจากรถได้ถ้ารถจมไปในน้ำนะครับเนื่องจากประตูเนี่ย จะถูกน้ำดัน นะครับ เราไม่สามารถเปิดได้เหมือนเราไปดันกำแพงเพราะว่าพลังน้ำเนี่ยมันกับพื้นของประตูเนี่ยมันมีแรงกด มายิ่งประตูยิ่งใหญ่นะครับยิ่งเปิดยาก นะดังนั้นควรจะต้องเป็นไงครับตลอดเวลาถ้าขับรถลุยน้ำเนี่ยควร ลงกระจกเอาไว้ กรณีถ้ารถตกน้ำจริงๆเนี่ยคือจะต้องเป็นไงฮะสามารถออกได้ทัน นะถ้าเราไม่ได้ลงกระจกเอาไว้นะครับแล้วรถจมน้ำ ไม่มีทางเปิดได้ออกเลยนะครับบางคนคิดว่าประตูมันล็อกจริงๆไม่ได้ล็อกโดยระบบกลไกมันล็อกโดย แรงน้ำมาดันเอาไว้ วิธีการทำให้เปิดประตูเปิดได้ก็คือต้องทุบกระจกให้แตก แต่กระจก นะครับเป็นกระจกที่ ทุบไม่แตก นะครับเป็นกระจกแบบ tempered นะฮะ ต้องใช้ของที่มีคมอย่างเช่นตะปู นะครับ ทุบมันถึงจะแตก อย่างพวกนี้นะครับเอาลูกทุ่มน้ำหนักทุ่มตุ่มก็ไม่แตกนะฮะแต่พวกนี้กระจกหน้านี่อีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นกระจกลามิเนตที่แตกแต่มันมีแผ่นฟิล์มอยู่ตรงกลางก็ออกไม่ได้เหมือนกัน ทางที่ทางเดียวเท่านั้นคือต้องออกทางประตูทุกบานที่เป็นกระจกเป็นแบบ tempered กระจก tempered คือจะแตกเมื่อมีของมีคมมากระแทก เท่านั้นนะครับแล้วแรงพอด้วยอย่างเช่นตะปูกับค้อน สังเกตได้ไหมครับตามห้างสรรพสินค้าจะมีอุปกรณ์ที่เป็น emergency set ที่เป็นไฟฉายและมี เล็กๆคมๆนะครับติดรถเอาไว้ นะครับมันมีตัวตัดเข็มขัดนิรภัยด้วย นะครับแล้วก็มีอะไรครับ สำหรับทุบกระจกด้วย อันนั้นวางไว้ที่ด้านคนขับติดรถไว้เสมอนะครับสำหรับรถที่วิ่งลุยน้ำท่วม เพราะมีโอกาสที่รถของท่านจะจมน้ำแล้วก็เปิดประตูไม่ออก